ก็ขอให้มีความสุขนะคะ มีความสุขในวันแม่เด้อพี่น้องจ้า
อันบ้า หนา ฝนแรง พ่อก็ซ้ำมีอันต้องรวยทองเงินมี ช่วยแม่ทีแม่ไร ที่ไม้หมอแทนช้ำดังโดนเท้าย่ำดวงแดง
เนาะสวัสดีจ้าไม่มีงานส่งก็ประมาณนี้แหละ
งอย ไม่ พอรู้ไหมแม่เฝ้ารอ ขอน้ำใจลูกบ้างแทนช้ำดังโดนเท้าย่ำดวงแดง ทา22ทน แบกกลองเพราะบัญชาหัวหน้า วง
เนาะสวัสดีจ้าไม่มีงานส่งก็ประมาณนี้แหละ
ทุกเต็มกลืนลูกขอคืนป่าดง หัวหน้าวงขอ มาเห็นหัวหน้าท่านยืมและมาเห็นหัวหน้าท่านยืมและ ไม่ได้ร้องเพลงเลยสักวันหัวหน้าคอยกีดกันแทนช้ำดังโดนเท้าย่ำดวงแดง ถ้าใช้ทุกวันทุกวี เขาให้มีหน้าที่แบกกลอง ไม่ พอ รู้ไหมแม่เฝ้ารอขอน้ำใจลูกบ้างหายใช้อุบายเสแสร้งซ้ำยิงแทงพ่อยักดับสิ้น ใจ ไม่ได้ร้องเพลงเลยสักวันหัวหน้าคอยกีดกัน ตัวที่มีวันละยี่หาสตางค์มาบ้านบางสี เจ้าเป็นนักร้องรำ
ก็ขอให้มีความสุขนะคะ มีความสุขในวันแม่เด้อพี่น้องจ้า
แล้วก็ลืมคืนให้ ถามที่ไรก็ทำเล่น องค์ แม่ องมา เนื้อจดหมายเขียนว่าทุกตรมเจียดเอา แม่จะรู้หรือเปล่า ลูกแม่กินข้าตัวที่มีวันละยี่ไม่ พอ รู้ไหมแม่เฝ้ารอ ขอน้ำใจลูกบ้าง
บ๊ายบายค่ะ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะมีความสุขกันทุกคนทุกท่านนะคะ คุณแม่ๆทั้งหลายเนาะรวมคุณพ่อด้วย บ๊ายบายค่ะ คลิปนี้เอาซ้ำนี้เนาะค่ะ
ควัน หาย
ล้างถ้วยไปน้ำจ้ะ
จดหมายของแม่สวยจดหมายของแม่ ระบา
เนาะสวัสดีจ้า ไม่มีงานส่งก็ประมาณนี้แหละ
สร้อยคอผมคืน
เอาจบแล้วประมาณนี้ จบแล้วค่ะพี่น้องค่ะจบแล้วค่ะ
หาสตางค์มาบ้านบางสี เจ้าเป็นนักร้องรำตายเพราะมีโจรปล้นควายใช้อุบายเสแสร้งซ้ำยิงแทงพ่อยักษ์ดับสิ้น
ล้างถ้วยค่ะล้างถ้วย
ใจรวยทองเงินมี ช่วยแม่ทีแม่ไร ที่ไม้หมอทุกเต็มกลืนลูกขอคืนป่า ดง หัวหน้าวงขอใส่ บาปซ้ำกรรมมา น้องสาวข้าเป็นไป โดนขืนใจเป็นบ้าใบ เสียคน รวยทองเงินมี ช่วยแม่ทีแม่ไร ที่ไม้หมอ
ก็ขอให้มีความสุขนะคะ มีความสุขในวันแม่เด้อพี่น้องจ้า
บาปซ้ำกรรมมา น้องสาวข้าเป็นไป ด้วยจดหมายของแม่ ระบา สตางมาบ้านบางสี เจ้าเป็นนักร้องรำโดนขืนใจเป็นบ้าใบ เสียคน สายถูกแย่แก่ทุกทน ข้าวไม่เหลือและเกลือมาวกับเกลือพริกผง สร้อยและแหวนที่แม่ให้ ตัวที่มีวันละยี่ ใช้อุบายเสแสงซ้ำยิ่งแพงพ่อยักดับสิ้น ใจสร้อยคอ ผมคืน
เอาจบแล้วประมาณนี้ <laughs> จบแล้วค่ะพี่น้องค่ะจบแล้วค่ะ
22ทน แบกกลองเพราะบัญชาหัวหน้า วง
ก็ขอให้มีความสุขนะคะ มีความสุขในวันแม่เด้อพี่น้องจ้า
จะรู้ไหมว่าลูกแม่บากหน้า มาเป็นนักร้อง
ล้างถ้วยค่ะล้างถ้วย
ตายเพราะมีโจรปล้น
ส่งกำลังใจให้กันและกันนะคะ พี่น้องจ๋าก่อนออกไปเฮ็ดงานเนาะก่อนไปทำมาหากินจักเพลงค่ะจักเพลง <laughs> จักเพลงก่อนไปเฮ็ดงานจ้า ล้างถ้วยค่ะล้างถ้วย
ตายเพราะมีโจรปล้น รวยทองเงินมี ช่วยแม่ทีแม่ไร ที่ ไม้มอ ตัวที่มีวันละยี่ทุกเต็มกลืนลูกขอคืนป่า ดง หัวหน้าวงขอ ควัน หาย
ล้างถ้วยไปนำจ้ะ
จดหมายของแม่ส่ง ควัน หาย
ล้างถ้วยไปนำจ้ะ
จดหมายของแม่ส่งรวยทองเงินมี ช่วยแม่ทีแม่ไร ที่ ไม้หมอจะรู้ไหมว่า ลูกแม่บากหน้า มาเป็นนักร้องกันบ้า หน้า ฝนแรง พ่อก็ซ้ำมีอันต้อง
ก็ขอให้มีความสุขนะคะ มีความสุขในวันแม่เด้อพี่น้องจ้า
ตัวที่มีวันละยี่มาเห็นหัวหน้าท่านยืมแล ยจดหมายของแม่ ระบา ตัวที่มีวันละยี่แสนช้ำ ดังโดนเท้าย่ำดวงแด
ล้างถ้วยเขาจ้า
ถ้าสตางค์มาบ้านบางสี เจ้าเป็นนักร้องรำ
ค่ะ
ควัน หา